ขันธ์มีห้า วิญญาณจะวนตั้งอยู่ในสี่ที่นี้ นี่เป็นองค์ความรู้ของโสดาบันที่ตรัสไว้ใน พระสูตรนี้50กว่านัยยะของความเป็นโสดาบัน พระองค์บอกว่าโสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ สี่ธรรมธาตุนี้จึงเรียกว่าจัตตโสวิญญาณฐิตโยที่ตั้งวิญญาณสี่ ทำยังไงจะทิ้งมันให้ได้ไม่ให้วิญญาณมันมาตั้ง วิธีก็คือเอามันมาตั้งที่เดียว ขณะมาตั้งที่เดียวแล้วไม่ให้จิตหรือวิญญาณเนี่ยฟุ้งไปในอีกธาตุที่เหลือ นั่นคือเรียกว่าโยมกำลัง มีอินทรีย์สังวรสังวรสำรวมอินทรีย์นั่นเอง ให้จิตมีอารมณ์อันเดียวไม่ให้ฟุ้งออกไป ไม่ให้มันฟุ้งซ่าน สร้างจิตให้มีอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอันอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย เห็นนะ อารมณ์ที่พระศาสดาแนะนำให้ก็คือ อานาปานสติ หรือกายคตาสติหรือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม แล้วทำอย่างเนี้ยจนกระทั่ง กระทำกาละ ตอนกระทำกาละพระองค์ตรัสว่าอย่างไรบอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคสอนให้เราเอาจิตอยู่กับกาย จนกระทั่งกายแตกทำลาย แล้วจะได้นิพพาน ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเสพแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ย่อมมีความทุกข์ความสุข ผสมผสกันไปในทุกๆวันนะครับ แต่เมื่อ เราเจอความทุกข์แล้ว เราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อนะครับ ที่เพื่อนๆได้รับฟังไปนะครับ ผมเชื่อว่า จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ คำสอนของ พระพุทธองค์ ในศาสนาพุทธ นะครับ ชัดเจน ดีอยู่แล้วนะครับ ความทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ หวังว่า เพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้าย ฟังธรรม บ่อยๆ ฟังธรรมเป็นนิจ ย่อมเป็นบุญกุศลนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ